สวัสดีครับเพื่อนๆผมเบนซ์นะครับบอยการยางจันทบุรี แนวทางการแต่ง Toyota Majesty นะครับคันนี้ ล้อขอบ 20 นะฮะยางเป็น 245 เบอร์ตุ๊ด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 นะครับก็สนใจก็ต้องมาดูที่ร้านนะฮะแล้วก็ได้ทำการแปลงดุมนะฮะแปลงดุม 5 รูเป็น 5 รู 114 นะฮะได้มาตรฐานแน่นอนนะครับวิ่งตรงเป๊ะนะฮะล้อก็ใส่เป็นล้อ Flow Forming แทนแน่นอนนะครับยางใส่เป็นเบอร์ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดนะครับสวยงามนะฮะคันนี้ก็ล้อก็เป็นดำด้านนะฮะสวยงามแล้วก็ใส่เป็นนิโตะนะฮะเป็น รุ่นที่รับน้ำหนักได้ค่อนข้างที่จะดีนะฮะตัวนี้เป็น ความสวยงามที่ลงตัวนะฮะ ส่วนด้านหลังเนี่ยฮะก็ทำการใส่ยางที่เป็นเบอร์ใกล้เคียงกันนะฮะแล้วก็ความสูงของลูกค้าเนี่ยต้องการเอาไว้บรรทุกของด้วยนะฮะ ดูความสวยงามที่ลงตัวนะฮะคันนี้ Toyota Majesty เปลี่ยนเป็น5รู114สวยงามนะครับไม่โหลดนะฮะแต่ว่าเน้นขับสบายนุ่มหนึบแน่นอนนะฮะ ยางที่ใช้นิโตะนะครับคันนี้ ฝากผลงานจากทางร้านด้วยนะครับบอยการยางจันทบุรีนะครับขอบคุณมากครับ